หนูน้ำน้ำหวานกับภารกิจเติมน้ำให้ป่า เช้าวันหนึ่งในป่าอากาศร้อนอบอ้าวมาหลายวัน แล้วใบไม้สีเขียวสวย เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองและแห้งลง โอ้ย ร้อนจังเลย ต้นไม้ใหญ่บ่นเบาๆหนู น้ำหวาน เห็นแล้วรู้สึกสงสาร เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว หนูน้ำหวานคิด เธอคว้าขวดโหลแก้วใบเล็กที่สุดที่บ้าน และตั้งใจจะออกไปตามหาน้ำเพื่อนำมารดต้นไม้ให้ได้ เพราะการดูแลป่าคือความรับผิดชอบของเธอ น้ำหวานเดินไปตามทางจนกระทั่งพบกับแอ่งน้ำใสเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้ เธอค่อยๆยื่นขวด ลงไปตักน้ำอย่างเบามือ เพื่อไม่ให้น้ำในแอ่งกระชอกหายไปหมด สำเร็จ น้ำหวานอุทานเบาๆ แต่ทันใดนั่นเอง ลมพัดมาวูบใหญ่ น้ำในขวดโหลที่ตักมาอย่างยากลำบาก กระชอกหายไปเกือบครึ่ง น้ำหวานน้ำตาคลอเบ้าแต่เธอไม่ยอมแพ้ ไม่ต้องเสียใจนะ น้ำหวานจัง นกจิ๊บจิ๊บ เพื่อนสนิทบินมาเกาะใกล้ๆ เราต้องคิดวิธีป้องกันน้ำหก ลองใช้ใบไม้ใหญ่มาบังเป็นฝาขวดดูสิ มันจะช่วยให้น้ำอยู่ในขวดได้ดีขึ้น เมื่อมีฝาปิดขวดที่แน่นหนาแล้ว น้ำหวานก็พร้อมออกเดินทางต่อภารกิจนี้ ต้องนำน้ำไปถึงต้นไม้ใหญ่ใจกลางป่า ซึ่งอยู่บนเนินเขาที่ต้องปีนขึ้นไป เส้นทางนั้นไกลและเหนื่อยมากทีเดียว ระหว่างทางที่เนินเขาลาดชันหนูน้ำหวาน เจอกับเสือเมคา เสือดาวใจดี ให้ฉันช่วยถือขวดน้ำไหม แบ่งเบาภาระกันไงล่ะ เสือเมคา พูดพลางยิ้มอย่างอ่อนโยน ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงต้นไม้ใหญ่ที่แห้งเหี่ยวใจกลางป่า น้ำหวาน และเสือเมคา คอยๆเทน้ำอันมีค่าลงที่โคนต้นไม้ใหญ่ นกจิ๊บจิ๊บก็มาถึง และช่วยกันดูแลให้ทุกหยดซึมลงดิน ไม่นานเกินรอ เมื่อได้รับน้ำต้นไม้ใหญ่ก็เริ่มตอบรับทันที ใบไม้ที่แห้งเหี่ยวกลับมาเป็นสีเขียวสดอีกครั้ง ผีเสื้อสีสวยบินออกมาจากพุ่มไม้ เพื่อมาทักทายกับความชุ่มชื้นที่กลับคืนมา ทันใดนั้น ท้องฟ้าก็เริ่มส่งเสียงคำราม และฝนก็เริ่มตกลงมาโปรยปรายนี่แหละ วงจรของน้ำ เมื่อป่าได้รับความชุ่มชื้นต้นไม้มีความสุข น้ำหวาน และเพื่อนๆก็รู้ว่าการดูแลป่าคือความรับผิดชอบของทุกคน